อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนห้องป.1/2 นะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับโครงสร้างของสัตว์นะคะทำให้ทราบว่าสัตว์ส่วนใหญ่มีอวัยวะภายนอก และทำหน้าที่เหมือนกันกับอวัยวะภายนอกของคนนะคะ เช่น ตา มีไว้สำหรับมองดูสิ่งต่างๆ จมูก มีไว้สำหรับหายใจและดมกลิ่น ปาก มีไว้สำหรับกินอาหารและส่งเสียงร้อง หู มีไว้สำหรับฟังเสียงต่างๆ ขาและเท้า มีไว้สำหรับเดิน วิ่ง และรับน้ำหนักตัว สัตว์รอบตัวเรามีหลายชนิดนะคะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันนะคะ เช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกจะใช้ขาและเท้าสำหรับเคลื่อนที่นะคะ ส่วนสัตว์บางชนิดจะไม่มีขานะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่นงู ไส้เดือนนะคะ จึงเคลื่อนที่ด้วยลำตัวนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อลำตัวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ใช้อะไรนะคะในการดำรงชีวิตในการเคลื่อนที่นะคะ สัตว์ตัวแรกคืออะไรเอ่ย นกนะคะ นกใช้อะไรบินเอ่ย ใช้ปีกนะคะในการบิน สัตว์ต่อไปคือตัวอะไรคะ ลิงนะคะ ลิงจะใช้เท้าและหางช่วยในการเคลื่อนที่และปีนป่ายต้นไม้นะคะ สัตว์ต่อไปคือตัวอะไรคะ เสือใช่ไหมคะ เสือจะใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่บนบก สัตว์ต่อไปคือปลานะคะ ปลาจะอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ปลาจะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ และปลามีขาไหมคะ ใช่แล้วปลาไม่มีขานะคะ ปลาจะใช้ครีบและหางในการทรงตัวและว่ายน้ำนะคะ เห็นไหมคะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ จะมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอวัยวะก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ และเปิดไปหน้า 53 ทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าคุณครูให้ทำอะไรนะคะ คุณครูให้นำหมายเลขอวัยวะของสัตว์นะคะ มาเติมลงในช่องว่างด้านขวามือนะคะ ซึ่งคุณครูจะให้หมายเลขเอาไว้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 หมายเลขด้วยกันนะคะ ต่อไปมาดูช่องว่างด้านขวามือกันเลยนะคะ คุณครูจะมีให้ 5 ช่องด้วยกันนะคะ ซึ่งช่องที่ 1 นะคะก็คือมองดูนะคะ บรรทัดที่ 2 คือดมกลิ่นนะคะ บรรทัดที่ 3 คือเดินวิ่ง 4 ฟังเสียง 5 กินอาหาร นะคะ ให้นักเรียนดูเลยนะคะว่าหมายเลขที่คุณครูให้ไปนะคะ ที่อยู่ที่ทางซ้ายมือนะคะว่าอวัยวะ เลขใดนะคะของสัตว์ที่คุณครูให้ไปนะคะ ให้เรานำตัวเลขมาเขียนเลยนะคะ ในช่องขวามือของนักเรียนนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ